รีวิวคันครับผมนี่สีขาวขาว ขาวมุกๆนะครับนี่ รถ อันติดครับผม ดูร่องรอย สีขาวออกมุกๆนะครับ ให้ลูกค้าดู ครับ เครื่องยนต์ทำความสะอาดให้ นะครับเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผม ล้าง ฝุ่นล้างอะไรให้นะครับ ไฟหน้า ครับผม นี่ สีขาวมุกๆนะครับ รีวิวให้ลูกค้าดูครับผม เครื่องก็ทำความสะอาดให้ ครับ สะอาด ครับ สีขาวมุกๆหลังคาครับนี่ ครับ สีสวยๆนะครับ ผม สว่างสว่างมุกๆครับ อันนี้ก็ลงพื้นแล้ว อันนี้รอบคันเหมือนกัน เตรียมพื้นนะครับ รอบคันเขาจะแกะออกหมดแล้วครับ เพื่อความสวยงาม นะครับเนี่ย ไฟตรงไฟท้าย ครับ นี่รองพื้น อันนี้สีพื้นมาเลยนะครับกันชนถอดออกไป ครับ นี่พนักงานของเรา สาวสวย ปากแดง สวยไม่มีทิฏฐิ สองสาว นี่ไง สาวสวย <coughs> นี่ ลองพื้นก่อน ครับ งานพื้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ่ายดูครับผมนี่ สนใจทำสีก็ ติดต่อได้ครับ ติดต่อช่างบี ครับมีงานพื้น ติดต่อช่างบีได้เลย งานสวยๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นงานขัดสี ครับมีขัดสี ฮะ ไม่ ประกอบ งานประกอบงานประกอบ ครับผม นี่ก็ประกอบเหมือนกันนะครับผมเนี่ย กำลังประกอบ